ต่อหน้าที่ใหญ่นั่งต่อหน้าที่โฉมโสมค่ะเดินตามนำทางค่ะยืนรับคำสั่งค่ะเอ็นปังโกว้างค่ะไว่าจะว่าสัเงียงค่ะ ไห้คุณครูคุณพ่อคุณแม่คุณปูุณย่าคุณตาคุณยายและคุณสี่าว่คุณลุงคุณป้าคุน้าคุณอาและคุณพี่าไหว้เพื่อนะจรักพ่องค่